ก็อยุธยาคึกคักเนี่ยค่ะจากที่ไม่ค่อยมีคนนะคะ สุดท้ายก็มาทานอาหารที่นี่แหละค่ะเราก็ต้องไม่เสียมารยาทนะคะเพราะน้องมาเป็นการส่วนตัว แต่ถ้าโอเคน้องลงหรือว่าของทีมงานเขาลงเราก็โอเคละ คือเยอะอยู่แล้วค่ะว่าเราจะเยอะพวกวันเสาร์อาทิตย์นักขัตฤกษ์อะไรพวกนี้ค่ะแต่ตอนนี้ก็คือไม่ว่างตั้งแต่น้องมานี่ร้านไม่ว่างเลย
ตอนนี้ของลูกค้ามีขาวละออยำช่อมาลีค่ะ ชุดน้ำพริกกะปิปลาทูยักษ์ค่ะ ต้มข่าไก่ค่ะ แล้วก็ข้าวหนึ่งจานนะคะ
ยำช่อมาลีค่ะเพราะมันเป็นดอกไม้ในสวนใช่ไหมคะปลอดสารพิษก็เป็นเฟื่องฟ้าชมพูที่เราปลูกเองแค ดอกแคอย่างเงี้ยค่ะเป็นผักทอดนะคะมีน้ำจิ้มคนโบราณก็จะทำอาหารอร่อยเราพยายามจะให้เป็นรสชาติดั้งเดิม
เกือบ6 ปีแล้วครับปีที่แล้วครับ รอเป็นชื่อคุณยายครับมีบ้านเรือนไทยอยู่นะคุณพ่อเขาเก็บสะสมเขาชอบเหมือนอาคารสีขาวก็มาบอกชื่อคุณยายละออก็เลยกลายเป็นขาวละออครับ